สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตู้แอร์คูต้า kx91 นะครับ ว่าทำไมไม่ค่อยเย็น ว่ามีปัญหาอะไรไม่รู้นะ จากที่ผมรื้อที่ผมดูคือ kx91 มันจะมีแผงตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นคอยร้อน เอาไว้หน้าหนาว มันจะต้องดูดพัดลม ดูดอากาศทางนี้เข้าไปตรงนี้จะมีกรองใช่ไหมดูดตรงนี้คอยเย็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดูดมาผ่านคอยร้อน ซึ่งน้ำตัวนี้มาจากเครื่องยนต์ มันก็จะร้อน เอาความเย็นมาใส่นี่แล้วก็ดูดแล้วถึงจะไปเป่าออกไปห้องโดยสารออกไปหาคนขับนี่ครับ อันนี้คือตัวทำความเย็น พอเย็นปุ๊บมาเป่าตรงนี้ทำให้ลมทำให้แอร์ไม่ค่อยเย็นทำให้ลมไม่แรง ตอนนี้ผมได้ชักออกไปแล้วชักทิ้งเลย เอาทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็เอาสายอุดหัวปลั๊กไว้ชักทิ้งไปเลย ใครไม่รู้หรือใครอยากทำก็ไปทำได้ครับ ดึงออกได้ แต่ผมทำไปแล้ว และลมแรงดีทำไปแล้ว ใครอยากทำก็เอาไปทำได้ครับ ไม่ได้โม้ครับทำได้จริงลองไปทำดูครับ แล้วอุดสายตัวนี้พ่วงเข้าหากันก็ได้ให้มันโล่งมันจะดูดโล่งออกโล่งไม่ได้โม้